สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ วันนี้นะคะเรามาติวข้อสอบนะคะ ม สาม เข้าม สี่ มาถึงชุดที่ เก้า แล้วนะคะสำหรับชุดที่ เก้า นี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ยี่สิบ ข้อนี้นะคะ ก็มีความแตกต่างทางด้านของ grammar แล้วก็เรื่องของคำศัพท์ที่น่ารู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตั้งใจฟังดีๆนะคะ ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์จะเริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยก็แล้วกัน โอเคค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่เอาไว้จับผิดข้อสอบค่ะ เขาเรียกว่า error identification นะคะ เป็นข้อสอบที่มี A B C D นะคะ แล้วทีนี้เราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้หรือเปล่าว่า A B C D นะคะ ตรงไหนที่ผิด เพราะว่าเขาเนี่ยได้ขีดเส้นใต้เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เอ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า yesterday was Maria tough day. Mister Bruce told her to stop his this project นะคะ He made her too crazy. เอ๊ะ อะไรผิด อ่า ดูดีๆสิคะ เขาบอกว่า yesterday was Maria tough day. Mister Bruce told her to stop this project. He made her too crazy. ข้อนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูดีๆนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันที่ยากลำบากมากเลยของมาเรียนะคะ มิสเตอร์บรูซนั้นได้บอกเธอให้หยุดโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วสิ่งนี้นะคะก็คือเขาเนี่ยทำให้เธอเนี่ยเป็นบ้าเลยทีเดียว ทีนี้อะไรที่ผิด เรามาดูนะคะ พิจารณาส่วนใหญ่แล้วนะคะ เรื่องของ error identification เวลาที่มีข้อสอบที่ผิดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่ง subject verb agreement ค่ะ ก็คือประธานกับกริยาจะไม่ผันตามกันนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นข้อผิดพลาด หรือรูปประโยคนะคะ ที่เรียงมาผิด หรือ tense ที่ผิดนะคะ การใช้ tense ที่ผิด อย่างเช่น เป็นรูปของอดีตก็ไปใช้เป็นปัจจุบัน เป็นรูปของปัจจุบันก็ไปใช้ verb ช่องสองเป็นอดีตอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพวกนี้ผิดเยอะแยะ หรือเป็นรูปของเอกพจน์พหูพจน์ การเติม s การเติม es กับคำนามที่ไม่ควรเติมอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องละเอียดนิดนึง ข้อหนึ่งนี้นะคะ ครูพิมพ์บอกได้เลยว่าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ D นั่นเองนะคะคำตอบข้อ D นี้ถูก เพราะว่ามันผิด he made her too crazy ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ต้องไม่มี to ต้องเป็น he made her crazy ค่ะ แปลว่าเธอนั้นทำให้เขาบ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรูปประโยคก็คือว่า make someone แล้วตามด้วย adjective เนี่ยจะแปลว่าทำให้คนคนนั้นรู้สึกอย่างไรนะคะ อย่างเช่น you make me happy แปลว่าคุณทำให้ฉันมีความสุขนะคะ หรือ you make me sad แปลว่าคุณนั้นทำให้ฉันเศร้า หรือ he made her crazy แปลว่าเขานั้นทำให้เธอเป็นบ้านะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ to หน้า crazy แต่อย่างใดนะคะ นี่ก็คือข้อ หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ เขาบอกว่า what time is it ตอนนี้คือเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่า is one of the most asked question on Google แปลว่าคำถามนี้มีคนถามมากที่สุดใน Google People around the world search this question เขาบอกว่ามีคนเนี่ยรอบๆโลกเนี่ยนะคะ เขา search คำถามนี้ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นครั้งต่อเดือน according to Modovo นะคะ ตามที่ Modovo ได้กล่าวไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเออันนี้อะไรผิด ดูง่ายๆค่ะ อันนี้ one อ่ะ อันนี้เป็น one นะ one หนึ่งในนะคะหนึ่งในถ้าเป็นหนึ่งในแสดงว่าหนึ่งในจะต้องบวกด้วยคำนามที่เป็นอะไรคะพหูพจน์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์แต่ว่า question ตัวนี้ไม่ได้เติม s เพราะฉะนั้นข้อนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นคำตอบที่ผิดตอบข้อ A นั่นเองนะคะ สังเกตนิดนึงนะคะ ที่ครูพิมพ์บอกก็คือว่าถ้า one of จะต้องบวกด้วยคำนามพหูพจน์นะคะ อย่างเช่น one of these question จะแปลว่าหนึ่งในคำถามเหล่านี้ เวลาที่เราเติมกริยาตรงนี้ จะไปผันตาม one จะไม่ผันตาม question ไม่ใช่ผันตาม question นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในบวกคำนามพหูพจน์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ A นะคะ แล้วเวลาจะแก้นะคะ question ก็ต้องเติม s ด้วยเท่านั้นเองนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่า a girl called the emergency hotline one nine one seven times on Monday morning and said she abducted by a car driver who had picked her up แปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยโทรหาสายด่วน emergency หนึ่งเก้าหนึ่ง เจ็ดครั้งในวันจันทร์ตอนเช้า และพูดว่าเธอนั้นนะคะถูกลักพาตัวโดยคนขับรถนะคะผู้ซึ่งมารับเธอไป อ่ะ ข้อนี้ลองพิจารณาดูสิคะว่าอะไรผิดนะคะ emergency ผิดไหม On Monday ผิดไหมนะคะ อันนี้เป็นวันนะคะ วันทั้ง เจ็ด ใช้ on ก็ถูกแล้วหรือเปล่านะคะ abducted เอมันเป็น verb ช่องสองเอมันใช่ไหม A car driver มันเรียงถูกไหม The emergency นี่เรียงถูกไหมนะคะอ่ะลองดูนะคะ สิ่งที่ถูกต้องคือ abducted ค่ะ ก็คือมันผิดเพราะว่า abducted ตัวนี้แปลว่าลักพาตัว เธอจะต้องถูกลักพาตัวค่ะ เพราะนั้นตัวนี้ต้องเป็น was นะคะ เป็น was abducted นะคะ เป็นรูปของอะไรคะ เป็นรูปของ passive voice นั่นเองนะคะ เป็นรูปของ passive voice นะคะ งงกันหรือเปล่าว่า active กับ passive voice ต่างกันยังไง อ่ะครูพิมพ์อธิบายคร่าวๆสำหรับ active voice active นะคะ active voice คืออะไร คน active คืออะไรคะ คน active คือเป็นคนแบบทำเองทำทุกอย่างเลยนะคะทำด้วยตัวเองนะคะ แสดงว่า active voice ตัวนี้นะคะ active voice ตัวนี้คือประธานทำไมคะทำกิริยาเองค่ะ ในประโยค อย่างเช่น I eat rice แปลว่าฉันกินข้าว ฉันนั้นทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ แล้วก็เป็นผู้กิน ก็คือเป็นผู้กระทำกิริยา อย่างนี้เขาเรียกว่า active voice ส่วน passive voice นะคะ passive voice ตัวนี้คือประธานจะต้องถูกกระทำนะคะ ถูกกระทำอย่างเช่น ถูกกิน ถูกตี ถูกลักพาตัว อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งโครงสร้างของ passive voice นะคะ ก็คือ subject บวกอะไรคะ บวก verb to be บวก verb ช่อง สาม นะคะ แปลว่าถูกกระทำประธานถูกกระทำอย่างเช่น เมื่อกี้เราบอกว่า I eat rice เป็น active ใช่ไหม พอเปลี่ยนเป็น passive ปุ๊บนะคะ จะกลายเป็น rice is eaten by me ข้าวถูกกินโดยฉัน สังเกตค่ะ ข้าวตัวนี้เป็นประธานไม่ได้ทำกิริยากิน แต่ถูกกินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคแบบนี้เขาเรียกว่า passive voice ทีนี้ข้อ สาม ข้อนี้เนี่ยมันผิดเพราะว่า abducted แปลว่าลักพาตัว แต่เธอไม่ได้ลักพาตัวเธอเอง เธอนั้นถูกลักพาตัว มันจึงจะต้องเป็นรูปของ verb to be บวก verb ช่อง สาม นั่นก็คือ was บวก abducted ซึ่งเป็นกริยาช่องที่ สาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สาม ก็เลยต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ค่ะ เขาบอกว่า Whitney Houston, who sadly passed away in twenty twelve, was considered to be one of the most talented singer in the world. แปลว่า Whitney Houston นั้นนะคะ ผู้ซึ่งจากไปอย่างเศร้าสร้อยนะคะ ในปี สองพันสิบสอง นะคะ ถูกพิจารณาว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถที่สุดในโลก ข้อนี้ลองคิดดูดีๆสิคะ ว่าน่าจะเป็นอะไรผิด in ถูกไหม preposition in กับปี ก็น่าจะใช่ to be one A to be one ใช่หรือเปล่า หรือ talenting จะผิด อ่ะ one of the most คุณบอกว่า one of บวกคำนามพหูพจน์อ่ะแสดงว่าอันนี้มันก็ต้องถูกแล้วล่ะนะคะ แล้วก็คำนามหมายถึงปีพศใช้ preposition in ก็ถูกแล้วล่ะนะคะ consider to be พิจารณาให้เป็นหนึ่งใน ก็ถูกแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองคำว่า most talenting ตัวนี้นะคะ มันผิดเพราะว่าคำว่า talent อ่ะคุณบอกให้นะคะคำว่า talent T A L E N T E D นะคะ talented เป็น adjective แปลว่ามีความสามารถพิเศษนะคะ เพราะนั้นตัวนี้นะคะต้องเป็น adjective ค่ะ talenting ไม่มีนะคะ ไม่มีบอกไว้ก่อนเลยว่า talent เติม ing ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ ting นะคะ เป็น ted นะคะ เป็น ted นะคะ ก็คือเป็น Whitney Houston who sadly passed away in twenty twelve was considered to be one of the most talented singer in the world นะคะ ตอบข้อ C นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ ห้า นะคะ เขาบอกว่า Marvel Superhero Saga Avenger Endgame has been passed James Cameron Avatar to become the highest earning movie of all time เขาบอกว่า Marvel Superhero Saga Avenger Endgame นั้นนะคะได้แซงนะคะแซงหนังของ James Cameron Avatar ไปนะคะเป็นหนังที่ทำเงินมากที่สุดในตอนนี้นะคะ อันนี้เขาหมายถึงน่าจะหมายถึง Avatar ภาคแรก ทีนี้ตัวไหนผิดตัวไหนผิด to become หรือเปล่า หรือว่า the highest earning หรือว่าอันนี้ผิดคำตอบที่ถูกต้องนะคะของข้อนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดมันผิดเนี่ยมันจะผิดที่ข้อ B นั่นเองนะคะต้องตอบข้อ B มันผิดเพราะว่านะคะมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำไมคะเป็น passive voice ค่ะ สังเกตค่ะ been บวก verb ช่อง สาม เป็น passive voice เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเป็น passive voice ค่ะ ข้อนี้ต้องตัด been ทิ้งนะคะถึงจะถูกต้อง ต่อไปข้อที่ หก ค่ะ เขาบอกว่า Miss Watson misses the meeting this morning after she had involved in a car accident. Watson นั้นนะคะพลาดการประชุมเมื่อเช้าหลังจากที่เขานั้นนะคะ ได้ไปเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ ข้อนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเรื่องของอดีต เพราะว่าเขาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ miss มาเติม es ก็ผิด ข้อนี้จะต้องเป็น m I S S E D นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะต้องตอบข้อ A นั่นเองเป็นอดีตนะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ เขาบอกว่ายินดีด้วยนะกับการจบการศึกษาของคุณนะคะ ถ้าฉันเป็นแม่ของคุณเนี่ย ฉันคงจะดีใจมาก ตรงไหนผิดคะเนี่ย Congratulations on your graduation.
If I were your mom, I would be very proud of you. ข้อนี้ผิดตรงไหนดูดีๆนะคะ ผิดตรงไหนอพิจารณาดีๆนะคะ ข้อนี้ผิดที่ your เติม s นี่เองนะคะ your เติม s ตัวนี้นะคะ ห้ามตามด้วยคำนามค่ะ ห้ามตามด้วยคำนาม เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ด นั้นตอบข้อ B คำว่า your ตัวนี้นะคะ ต้องตามด้วยคำนาม เช่น your mother แม่ของคุณ your father พ่อของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น your เติม s ตัวนี้ แปลว่าของคุณก็จริง แต่จะไม่ตามด้วยคำนาม มันจะมีความหมายว่าของคุณในตัวของมันเองนะคะ อย่างเช่น ครูพิมพ์บอกว่า It is yours แปลว่ามันคือของคุณ ไม่มีความจำเป็นต้องมีคำนามต่อท้าย หากมีคำนามต่อท้ายจะผิด เพราะฉะนั้นครูพิมพ์ก็ชอบสอนนักเรียนครูพิมพ์นะคะว่า ถ้าเกิดว่ามีคำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ มี s ตามหลังนะคะ ให้พิจารณาว่าตัว s นั้นเป็นเปรียบเสมือนงูนะคะ แบบมันจะไปกัดคำนามค่ะ เพราะฉะนั้นคำนามมันจะไม่มาตามหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำไหนก็ตามนะคะ ที่แสดงความเป็นเจ้าของแล้วมันมีตัว s อยู่นะคะ เราก็บอกได้เลยว่าห้ามมีคำนามตามหลังยังไงก็ผิด โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่ แปด ข้อที่ แปด ข้อนี้เขาบอกว่า Tim Tony's father bought him a old small house and big new blue car for his birthday นะคะ พ่อของทิมโทนี่นั้นนะคะ ได้ซื้อบ้านหลังเล็กๆให้ แล้วก็ซื้อรถสีฟ้าให้ในวันเกิด โอ้อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ดูง่ายมาก อะไรผิดนะคะ หรือว่าไม่ผิด ฉันเป็นคนโลกสวย ฉันไม่ผิดอะไรเลย ฉันดูไม่ออกนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ คุณจะต้องดูนะคะ มี grammar นิดนึงนะคะ ดูว่าอะไรมันผิดนะคะ อ่ะ ดูง่ายๆ ดูตรงนี้ค่ะ O ขึ้นต้นด้วยอะไร A E I O U ใช่หรือเปล่า ถ้ามันเป็น N ถ้ามันเป็น A E I O U แสดงว่ามันใช้ a ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B และเปลี่ยน A เป็น an นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ เขาบอกว่า the United Nations has found that the temperature in Arctic would has risen above นะคะ three point five degrees Celsius by two thousand fifty เขาบอกว่า United Nations สหประชาชาตินั้นนะคะ ได้พบว่าอุณหภูมินะคะในอาร์กติกนั้นจะขึ้นอีก สามจุดห้า องศาดีกรีเซลเซียสนะคะ ภายในปี สองพันห้าสิบ นั่นเองนะคะอ่ะสังเกตสิคะว่าอะไรผิดข้อนี้ก็ง่ายมากนะคะ ง่ายมากตรงไหนคะ ง่ายมากตรง เราดูค่ะ would เป็นอดีตของ will นะคะ เป็นอดีตของ will ค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มาใช้ในประโยคนี้แน่ เพราะเขาคาดการไปถึงปี สองพันห้าสิบ แล้วนะคะ เราจะไม่พูดถึงอดีต มันจะต้องเป็น present ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ และจะต้องแก้มันเป็น will rise จะขึ้นไปถึง สามจุดห้า degree Celsius นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบ Missus Nina นะคะ ผู้ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนนั้นนะคะ จะ look down on every student ที่แคมป์ในสัปดาห์หน้า Missus Nina, who is the school principal, will look down on every student at a camp next week นะคะ แปลว่า Missus Nina นั้นเป็นผอ.โรงเรียนนะคะ แล้วก็จะดูแลนักเรียนที่แคมป์ในวันอาทิตย์หน้า ดูแลใช้ look down หรือเปล่าอ่านะคะ ดูดีๆสิคำตอบที่ถูกต้องนะคะของข้อนี้ก็คือข้อ C look down นั้นผิดนะคะ look down นั้นผิดค่ะ จะต้องเป็น look อะไรคะ look after นะคะ look after ค่ะ แปลว่าดูแลนะคะ look down เนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่าแบบดูถูกอะไรแบบนี้คำว่า look นี้นะคะ พอไปบวกกับ preposition หลาย ๆ ตัวแล้วนะคะ มันจะมีความหมายที่ไม่เหมือนกัน อ่ะ อย่างเช่นคำว่า look at คำว่า look at ตัวนี้นะคะ แปลว่ามองดู look away นะคะ look away ตัวนี้นะคะ แปลว่า เมินหน้าหนีนะคะ เมินหน้าหนีนะคะ look into look into ตัวนี้คือตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบนะคะ look over ค่ะ look over ตัวนี้คืออะไรคะ ดูอย่างรวดเร็วนะคะ ดูอย่างเร็วนะคะ ดูอย่างรวดเร็วนะคะ look up อ่า look up look ไปบวกกับ up นะคะ แปลว่า หาข้อมูลนะคะ หาข้อมูล ดูดีๆนะคะ look ไปบวก preposition ความหมายมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เขาบอกว่า the efficiency method to save an energy bills is to turn off lights and electrical appliances when you don't use them แปลว่าวิธีที่จะมีประสิทธิภาพที่สุดที่จะประหยัดพลังงานนะคะ ประหยัดบิลค่าพลังงานต่างๆ ก็คือต้องปิดไฟนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อคุณไม่ใช้มัน เอ ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ข้อนี้ตอบอะไรดี ดูดีๆนะคะคำว่า method ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ แสดงว่าต้องการ adjective ค่ะ แต่ว่า efficiency ตัวนี้มันเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ตอบข้อ A นั่นเองนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรคะ เปลี่ยน y เป็น I E N T ค่ะ จะต้องเขียนแบบนี้นะคะ E F F I C I E N T ซึ่งเป็น adjective ขยายคำว่า method นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่ะว่าคำที่มาวางหน้าคำนามนั้นนะคะ มันเป็น adjective จริงไหมนะคะ รูปมันใช่หรือเปล่า ก็เป็นหนึ่งที่ควรจะจับตามองเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ สิบสอง นะคะเขาบอกว่า my brother always drive fastly because he has been a racing driver since he was twenty-four years twenty-four years old หรือเปล่านะคะ fastly มีไหมเออ fast เป็น adverb นะคะไม่มี fastly ค่ะ ข้อนี้ง่ายมากตอบข้อ A นั่นเองไม่มี ly นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสาม ค่ะ เขาบอกว่าหลังจากที่ได้สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยคุณก็ควรจะรอสัก สองสาม วันเพื่อที่จะทบทวนนะคะโน้ตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อะไรผิดคะโอ้โห อันนี้ดูง่าย to ตัวนี้นะคะต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งเท่านั้นนะคะ ห้ามเติม s ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing ห้ามเปลี่ยนรูปนะคะ หลัง to เพราะนั้นตัวนี้ต้องเป็น verb หนึ่ง อันนี้มาเติม ing ก็ผิดเพราะนั้นตัวนี้ต้องกากบาท ing ทิ้งเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบสี่ ค่ะ เขาบอกว่า Northern California is the place in which an earthquake occurred at October seventeenth nineteen eighty-nine. The shock was centered in the forest of Nissen Marks State Park. อะไรผิดคะ เขาบอกว่า Northern California นั้นเป็นสถานที่นะคะ ที่ซึ่งมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะคะในวันที่ สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ช็อคนั้นนะคะอยู่ศูนย์กลางของ Forest of Nissen Mark State Park นะคะศูนย์กลางของการที่มันสั่นสะเทือนนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นข้อไหนมันผิด เออ ดูสิ ข้อ สิบสี่ อะไรผิดคะ ง่ายมาก ดูตรงนี้ค่ะ preposition at สามารถใช้กับเดือนและวันที่ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะ ปกติแล้วถ้าเราเจอเดือนเนี่ยเราจะนึกถึง in ใช่ไหม แต่คราวนี้นะคะ มันเป็นเดือนบวกวันที่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็น in ด้วยเหมือนกัน ถ้าเราจะแก้ตัวนี้นะคะ เราจะต้องแก้มันด้วย on นั่นเอง on บวกเดือนบวกวันที่ แต่ถ้าเกิดว่ามีเดือนอย่างเดียวก็ใช้ in นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบห้า ค่ะ เขาบอกว่า you must either sign this contract in order to adjust the budget or resign from the company เขาบอกว่าคุณนั้นนะคะไม่เซ็นสัญญาเพื่อที่จะปรับงบประมาณหรือไม่ก็ลาออกจากบริษัทซะนะคะ ก็คือให้เลือกให้เลือก เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบห้า นี้นะคะ อย่างที่ครูพิมพ์บอกนะคะว่าหลัง to ต้องตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ verb นั้นห้ามเติม ed ห้ามเติม ing แล้วก็ห้ามเปลี่ยนรูปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องเติม ed นะคะ ต่อไปข้อที่ สิบหก ค่ะ เขาบอกว่า American Navy Helicopter และ Emergency Boat นั้นมาช่วยนะคะ คนที่ถูกติดอยู่ในรถไฟตอนที่น้ำท่วมนะคะ ในวันอังคารที่แล้วนั่นเองนะคะอ่ะ อะไรผิด อันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นรูปของอะไรคะคำนามเอกพจน์พหูพจน์ค่ะ แปดร้อย ตามด้วย person ได้หรือเปล่า เออ แปดร้อย เลยนะ บอกนิดนึงค่ะว่า a person นะคะ คือคนหนึ่งคน people คือคนหลายคนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นั่นเองและ person ก็ต้องเปลี่ยนเป็น people ด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่า too much alcohol can have many harmful effects on your body นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าบริโภคแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ สามารถที่จะเป็นผลร้ายต่อร่างกายของคุณนะคะอ่ะอะไรผิดอ่ะดูสินะคะอะไรผิดเออแอลกอฮอล์เป็นคำนามนะไม่ได้ใช้กับ much นี่ถูกไหมนะใช้ many ถูกไหมนะ harmful แปลว่าเป็นพิษเป็นภัย affect ตัวนี้ถูกไหมนะนะคะครูพิมบอกได้เลยค่ะว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรคะตอบข้อ D นั่นเองนะคะทำไมมันถึงผิดอ่าอ่ะสังเกตนะคะคำว่า many แล้วก็ harmful นะคะที่แปลว่าเป็นภัย มาอย่างนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นคำนามแน่นอนนะคะแต่แต่นะคะคำนี้เป็นกิริยาค่ะ affect ตัวนี้เป็นกิริยานะคะแปลว่าส่งผลกระทบต่อมีผลต่อหรือส่งผลนะคะเพราะนั้นนี่เป็นรูปของคำกริยานะคะเราต้องการคำนามนะคะเพราะนั้นคำนามที่จะเติมตรงนี้ได้ต้องเป็น effect แบบนี้นะคะแล้วก็เติม s ลงไปซะนะคะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสังเกตค่ะต้องการคำนามแต่ตรงนี้ดันเป็นกริยามันเลยไม่ถูกนะคะต้องเปลี่ยนเป็น effect แบบนี้นะคะอ่ะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่า A F F E C T เป็น verb นะคะแปลว่า กระทบนะคะส่งผล มีผลต่อ นี่คือ affect เป็นกริยานะคะแต่ถ้าเป็น effect ค่ะเป็นตัว e นำหน้านะคะเป็นคำนามแปลว่าผลกระทบนั่นเองแต่คำว่า effect นี้ก็สามารถเป็นกริยาได้ด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่น effect ตัวนี้เป็นกิริยาจะแปลว่าก่อให้เกิดนะคะอ่า มาแบบละเอียดเลยวันนี้ นะคะแปลว่าก่อให้เกิด เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบเจ็ด มันผิด เพราะว่ารูปนี้เป็นรูปกริยา แต่จริงๆต้องการคำนามตรงนี้นั่นเอง ต่อไปข้อที่ สิบแปด ค่ะ เขาบอกว่า her silence was worse than her anger แปลว่าความเงียบงันของเธอนั้นเลวร้ายกว่าความโกรธของเธออีก คุณควรที่จะดีกับเธอเสีย มีคำว่า than ถามว่า worse ตัวนี้ แปลว่าแย่ที่สุดเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ขั้นสูงสุดเราจะมาใช้กับ than หรือเปล่า ไม่นะคะ เราต้องใช้ W O R S E ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นั่นเองนะคะ ข้อที่ สิบเก้า เขาบอกว่า a ten story building which was built in two thousand four was collapsed yesterday แปลว่าตึกนะคะสิบ ชั้นนั้นนะคะที่ถูกสร้างในปี สองพันสี่ นั้นถล่มลงมาเมื่อวานนี้ ดูนะคะว่าทำไมถึงผิดอะไรผิดข้อนี้นะคะ มีตึก สิบ ชั้นถูกสร้างในปี สองพันสี่ นะคะ ล้มหรือถล่มลงมาเมื่อวาน อ่ะ ครูพิมถามหน่อยว่า ตึกเนี่ยนะคะ มันล้มเองหรือว่ามันต้องถูกทำให้ล้ม อ่า ตึกมันล้มเองได้นะคะ ตึกมันล้มเองได้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็น passive voice ค่ะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็น verb to be แบบ verb ช่องสามนะคะ เพราะนั้นข้อ สิบเก้า นี้ตอบข้อ D นั่นเองนะคะ ตัด was ทิ้งค่ะ เหลือแต่ collapse อย่างเดียวนะคะคำว่า collapse ถ้าเกิดใช้กับตึกนะคะ จะแปลว่าพังทลายลงมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคน คน collapse แปลว่าเป็นลมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูความหมายดีๆด้วย ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ ยี่สิบ เขาบอกว่า have I known about Mister Lanford behavior sooner I would have fired him immediately แปลว่าถ้าเกิดฉันรู้จากพฤติกรรมของ มิสเตอร์ Lanford เร็วกว่านี้เนี่ยฉันคงจะไล่เขาไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของ if clause นะคะ if clause แบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นแบบที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ if you had gone I would have gone if you had gone แต่นี่มันเป็น have เห็นหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องเป็น had นะคะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A นั่นเองนะคะ โครงสร้างมันมาจากตัวนี้ค่ะ if you had gone นะคะ I would have gone เป็นการสมมุติ if clause แบบที่ สาม นั่นก็คือเป็นการสมมุติที่ตรงข้ามกับความจริงในอดีตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างก็คือ if บวก past perfect บวก would บวก have บวก verb ช่องที่ สาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็น had มันเป็น have มามันก็เลยไม่ถูก ต้องเป็น had นั่นเองนะคะ โอเค และนั่นก็คือ ยี่สิบ ข้อสำหรับวันนี้นะคะ เป็นข้อสอบม สาม เข้าม สี่ ในชุดที่ เก้า นะคะ คุณก็ขออนุญาตจบ YouTube ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ